Section เกณฑ์ที่เป็นข้อ Penalty ใน Section Penalty จะมีเกณฑ์ทั้งหมด ยี่สิบหก ข้อครับ โดยคะแนนลบทั้งหมดถ้ารวมกันจะเป็น หกสิบเจ็ด คะแนน แต่ไม่ได้มีบริษัทไหนได้ลบทุกข้อหรอกนะครับ โดยถ้าเป็นการทำผิดกฎระเบียบหรือผิดกฎหมายเนี่ย จะต้องมีเรื่องของการกล่าวโทษและเปรียบเทียบปรับมาประกอบนะครับ จะต้องมีหลักฐาน จะไม่ใช่เป็นเรื่องของที่อยู่ในสื่อ แล้วนำมาหักคะแนนนะครับ ในหมวดที่เป็นข้อ Penalty เราไม่ได้นำตัวอย่างมาแสดงนะครับ การอธิบายในส่วนนี้จะเป็นการอธิบายเกณฑ์ว่ามีเกณฑ์ข้อใดบ้างที่นำไปสู่การถูกหักคะแนนนะครับ การหักคะแนนก็จะมีตั้งแต่ข้อละลบหนึ่งหรือข้อลบสองคะแนน แต่จะไม่ได้มีการระบุคะแนนไว้ให้ในส่วนนี้ ในหมวดสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นนะครับ ข้อ Penalty A หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องที่บริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ยไม่โดนหักคะแนนอยู่แล้ว เพราะว่า หนึ่งจุดหนึ่ง นี้เป็นเรื่องของการซื้อหุ้นคืน ถ้าบริษัทจดทะเบียนนั้นปฏิบัติตามเกณฑ์ของสำนักงานกลต.เช่นการซื้อหุ้นคืนผ่านตลาดหลักทรัพย์ การซื้อหุ้นคืนโดยการจัดทำ Tender Offer ถูกกฎระเบียบอยู่แล้ว ก็จะไม่มีการหักคะแนนในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนข้อ สองจุดหนึ่ง เป็นในเรื่องของการปิดบังนะครับว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท เพื่อไม่ให้ผู้ถือหุ้นนั้นเนี่ยสื่อสารกันได้ บริบทของข้อ สองจุดหนึ่ง เนี่ยกรอบของ โอ อี ซี ดี เนี่ยจะมองไปที่นักลงทุนสถาบันครับนะครับถ้านักลงทุนสถาบันอาจจะมีการคุยกันประสานงานกันเพื่อเสนอวาระเพื่อเข้าไปโหวตนะครับ เช่นวาระเกี่ยวกับการเลือกกรรมการอิสระ วาระในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้าน อี เอส จี เป็นต้นครับสำหรับบริษัทจดทะเบียนไทยเราไม่ได้มีโมเดลในเรื่องของการไปสร้างนะครับสิ่งกีดขวางนะครับไม่ให้ผู้ถือหุ้นนั้นสื่อสารกันเอง ข้อ A สามจุดหนึ่ง ดูข้อนี้นิดหนึ่งนะฮะสำหรับ Penalty ในข้อ สามจุดหนึ่ง จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มวาระในที่ประชุม เอ จี เอ็ม โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าไว้ในหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น การประเมินจะหยิบหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ดู Notice แล้วก็ควบกับ Minute ถ้าวาระตรงกันก็จะไม่มีการหักคะแนน Penalty ในข้อ สามจุดหนึ่ง สำหรับข้อ Penalty ในข้อ สามจุดสอง ในการประชุม เอ จี เอ็ม โครงการ ASEAN ซี จี Scorecard เนี่ยจะเน้นไปที่การประชุม เอ จี เอ็ม เป็นหลักนะครับ ประธานคณะกรรมการ Chairman of the Board ต้องเข้า ประธานของคณะกรรมการชุดย่อยทุกชุดต้องเข้า และ ซี อี โอ ด้วยนะครับ ทั้ง สาม กลุ่มต้องเข้าร่วมประชุม เอ จี เอ็ม ถ้ามีท่านใดท่านหนึ่งขาดไปจะโดนหักคะแนน เกณฑ์ข้อ สามจุดสอง นะครับ Penalty ลบ สอง คะแนนครับ สำหรับเกณฑ์ในชุดที่ สี่ นะครับ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง และ สี่จุดสาม ครับ เป็นเรื่องของการที่บริษัทนั้นเนี่ยมีเงื่อนไขเหล่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยนะฮะ ใช้คำว่า fail to disclose สี่จุดหนึ่ง ถ้ามีเรื่องของ shareholder agreement ที่มีสาระสำคัญที่จะทำให้สัดส่วนการถือหุ้น อำนาจในการควบคุมกิจการนั้นเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับตัว one share one vote ก็ควรจะมีการเปิดเผย แต่ว่าถ้าเป็น shareholder agreement ทั่วๆไปนะครับ เรื่องของจำนวนตำแหน่งกรรมการในบอร์ดอะไรเป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ผิดเกณฑ์อาเซียนอะไรนะครับ สำนักงานกลตก็อาจจะส่งเสริมอยู่แล้วนะครับ ให้เปิดเผย shareholder agreement ที่สำคัญสำคัญครับ โดยรวมแล้วเนี่ยบริษัทจดทะเบียนไม่ต้องกังวลในข้อนี้นะครับ ไม่ได้มีการหักคะแนนในข้อนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว เรื่องของ voting cap เรื่องของ multiple voting right ก็ไม่มีการหักข้อ penalty ใน สอง ข้อนี้ เพราะหุ้นสามัญของบริษัทจดทะเบียนไทยนั้น one share one vote อยู่แล้วครับ ข้อ A ห้าจุดหนึ่ง จะมีในกรณีที่เป็นกลุ่มธุรกิจที่มีการถือหุ้นแบบ Pyramid Shareholder และก็การถือหุ้นแบบ Cross Shareholding ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของกลุ่มธุรกิจนะครับ ถ้า Cross Shareholding เนี่ยหมายความว่าบริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยมีผู้ถือหุ้นที่เป็นบริษัทจดทะเบียนอีกแห่งหนึ่ง มาถือในบริษัทเราและเราก็ไปถือเขาด้วย อันนี้คือ cross shareholding สำหรับพีระมิดเนี่ยจะมีผู้ถือหุ้นในบริษัทเราที่เป็นบริษัทจดทะเบียนอยู่ข้างบน แล้วก็มีผู้ถือหุ้นที่แท้จริงถือในบริษัทจดทะเบียนนั้นอีกทอดหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปถือกลับนะฮะ มันก็เลยเป็นในแนวตั้งแนวเดียวไม่ได้มีการ cross กลับเข้าไป การถือหุ้นทั้งสองแบบเนี่ยสามารถให้อำนาจในการควบคุมกิจการกับกลุ่มของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ได้ กลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่อาจใช้โครงสร้างการถือหุ้นแบบนี้ เพื่อที่จะ control กิจการที่อยู่ในกลุ่มของธุรกิจตัวเอง ซึ่งมันถูกออกแบบมาแบบนั้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ กรอบของ โอ อี ซี ดี เขาจะให้ความสำคัญนะฮะในเรื่องสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน ถ้ามีกลุ่มผู้ถือหุ้นที่เป็น controlling shareholder นะครับ มีการใช้โครงสร้างอย่าง cross shareholding หรือ pyramid shareholding เกิดขึ้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็น one share one vote แต่เนื่องจากโครงสร้างในกลุ่มธุรกิจที่มันถือไขว้กันไปกันมา หรือถือในแนวตั้งเนี่ย อาจจะทำให้อำนาจนะครับในการ control กิจการเนี่ยมากกว่าปกติหน่อยนะครับ กลุ่มของผู้ถือหุ้นทั่วๆไปเนี่ยถ้าจะขึ้นมาท้าทายเปลี่ยนโครงสร้างของคณะกรรมการบริษัทที่อยู่ใน Economic Group เหล่านี้เนี่ยจะทำได้ยากนะครับ ซึ่งมันโดยดีไซน์อยู่แล้วฮะมันแล้วแต่มุมมองถ้ามุมมองในเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ โครงสร้างทั้งสองตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาแบบนั้นแหละนะฮะให้กิจการที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจเดียวกันเนี่ยเขา firm up กัน ถ้ามองในแง่ของ ซี จี ในกรณีนี้เนี่ยเราดูในเรื่องของ degree of control นะครับ การไปเปลี่ยนโครงสร้างการกำกับดูแลกิจการ โดยการเปลี่ยนองค์ประกอบของคณะกรรมการเนี่ยก็จะทำได้ยากนะฮะก็เป็น สอง มุมมองนะครับ เกณฑ์ตรงนี้เป็นเกณฑ์ทางด้าน ซี จี นะครับ ก็เลยมองตรงนี้เป็นในเรื่องของข้อ Penalty ไป ในหมวด B โดยตรงนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Insider Trading เรื่องของการทำรายการระหว่างกันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้น บี หนึ่งจุดหนึ่ง บี สองจุดหนึ่ง จะดูการกล่าวโทษและเปรียบเทียบปรับ สาม ปีที่ผ่านมามีการทำผิดในเรื่องของการนำข้อมูลภายในไปใช้ซื้อขายหลักทรัพย์ไหม Insider Trading ใน สาม ปีที่ผ่านมามีการทำผิดกฎระเบียบในการทำรายการระหว่างกันไหม บี สองจุดหนึ่ง ครับสำหรับข้อ บี สองจุดสอง จะเป็นการดูรายการระหว่างกันที่เป็น Financial Assistance ตรงนี้ดูยังไงครับ วิธีการดูในข้อ บี สองจุดสอง เนี่ย ทีมประเมินเนี่ยจะไปดูในหมายเหตุประกอบงบการเงิน ในส่วนที่เป็นการทำรายการระหว่างกัน ในส่วนที่เป็นการให้กู้ยืมเงิน และการค้ำประกันเงินกู้ยืม ให้กับบริษัทในเครือที่ไม่ใช่บริษัทย่อยนะครับ ก็จะมีสเต็ปในการกรองข้อมูลในส่วนนี้ ดูทางด้านฝั่งสินทรัพย์ของบริษัทว่ามีเงินให้กู้ยืม หรือในหมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับ มีโน้ตในเรื่องของการค้ำประกันเงินกู้ยืม กับบริษัทที่ไม่ใช่บริษัทย่อยไหม เช่นเป็นบริษัทร่วม เป็นบริษัทที่มีกรรมการและผู้บริหารร่วมกันเป็นต้น ข้อยกเว้นของข้อ บี สองจุดสอง ก็คือว่า ถ้าเป็นการให้กู้ยืมเงินสำหรับกิจการร่วมค้า หรือการค้ำประกันเงินกู้ยืมให้กับ Joint Venture ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่ อย่างนี้โอเคครับ ไม่โดน Penalty ใน Section C Sustainability and Resilience ครับเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้เสียกลุ่มต่างๆ ซี หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นเกณฑ์เดิม ถ้าบริษัทมีการทำผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแรงงาน กฎหมายการจ้างงาน เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค การกีดกันการแข่งขันอย่างเสรีนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ก็จะโดน Penalty ตามข้อ ซี หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อ ซี สองจุดหนึ่ง เป็นกรณีที่บริษัทนั้นเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลนะครับหรือเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริง ให้ทันท่วงทีตามที่หน่วยงานกำกับดูแลนั้นเนี่ยขึ้นเครื่องหมายนะครับหรือว่าแจ้งให้บริษัทนั้นเนี่ยทำการเปิดเผยครับซึ่งพวกนี้เนี่ยนะฮะจะต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าบริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ยได้ทำผิดกฎหมาย ได้ทำผิดกฎระเบียบของหน่วยงานกำกับดูแลถึงจะมาหักคะแนนสองข้อนี้ ข้อ ซี สองจุดสอง เป็นเกณฑ์ใหม่นะครับเรื่องของ Green Washing Activities อันนี้จะให้ยากพอสมควรนะครับ เป็นการให้คะแนน Penalty ถ้าบริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ยได้มีการสื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกต้องนะครับ คือ misleading ถึงใช้คำว่า green washing นะครับ เช่นบริษัทนั้นเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอากาศนะครับ เรื่องของบริบททางด้านก๊าซเรือนกระจกนะแล้วบริษัทได้มีกิจกรรมเหล่านี้ และบริษัทไม่ได้ทำจริงนะเป็นข้อมูลที่ misleading ให้กับผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ถึงจะโดนหักคะแนน ซึ่งในการประเมินเนี่ยก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ ถ้าทำผิดลักษณะอย่างนี้นะครับ จะต้องมีหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยออกมาเป็นผู้ระบุ ผู้ประเมินเนี่ยไม่สามารถจะไปฟันธงได้ งั้นบริษัทจดทะเบียนก็ยังไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะครับ สิ่งที่ท่านทำถ้ามันถูกต้องท่านก็เปิดเผยข้อมูลเพื่อได้รับคะแนนโบนัส ส่วนในข้อนี้ถ้าเป็นข้อ penalty ต้องเป็นข้อมูลที่ misleading นะครับ แล้วงั้นการตัดสินใจว่าข้อมูลนี้เนี่ยมัน misleading เนี่ยมันก็จะต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับ ในหมวดการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส Section D ครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม นะครับเป็นความคิดเห็นของผู้สอบบัญชี ตรงนี้ก็จะไปดูรายงานของผู้สอบบัญชีนะครับว่าแสดงความคิดเห็นแบบมีเงื่อนไข หนึ่งจุดหนึ่ง หรือไม่ หนึ่งจุดสอง มีการระบุเรื่องของการถูกจำกัดขอบเขตในการทำหน้าที่เรื่องของการจัดทำรายงานทางการเงินที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางบัญชีนะครับ adverse opinion หรือไม่ หรือ หนึ่งจุดสาม นะครับไม่แสดงความคิดเห็นเลยดังใดดังหนึ่งนะฮะก็จะถูก penalty ตามนี้นะครับเพราะงั้นเกณฑ์ของโครงการอาเซียนก็คือออกมาดักไว้นะครับถ้าผู้สอบบัญชีเซ็นงบการเงินโอเคนะฮะมีการเอ่อเรื่องของการตั้งข้อสังเกตอะไรต่างๆตามการปฏิบัติหน้าที่ของผู้สอบบัญชีอย่างนั้นโอเคหมดนะครับไม่โดน penalty ข้อ ดี หนึ่งจุดสี่ ครับกรณีนี้บริษัทถูกสั่งให้แก้ไขงบการเงินครับอันนี้เราก็จะต้องไปดูเรื่องของข้อมูลจากหน่วยงานกำกับดูแลนะครับก็จากสำนักงานกลต.เป็นหลักนะครับว่าถูกสั่งให้แก้ไขงบการเงินหรือไม่ Penalty ชุดสุดท้ายของโครงการ ASEAN ซี จี Scorecard นะครับจะเป็นหมวดของคณะกรรมการครับ อี หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะบริษัทนั้นเนี่ยไม่ได้ทำตามกฎระเบียบครับของหน่วยงานกำกับดูแลก็คือทำผิดกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ผิดกฎระเบียบของสำนักงานกลต. อี หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นกรณีที่กรรมการที่ไม่ได้เป็นผู้บริหารลาออกและเหตุผลในการลาออกจะต้องเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการนะครับเช่นถูกจำกัดขอบเขตในการทำหน้าที่กรรมการตรวจสอบเป็นต้นครับคือต้องทั้งสองกรณีนะฮะลาออกในกรณีทั่วๆไปนะครับไม่เกี่ยวกับข้อ อี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับจะต้องมีการระบุในเอกสารผู้ประเมินจะไปคลิก พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับที่เป็นจดหมายข่าวแจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์เพื่อดูว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้หรือเปล่าโดยปกติการทำงานของการประเมินนะครับถ้าเป็นกรณีในลักษณะอย่างนี้ทาง ไอ โอ ดี เนี่ยจะต้องปรึกษาทีมของตลาดหลักทรัพย์ด้วยจะไม่ได้มาฟันธงเองโดยพลการครับจะต้องมีการได้รับคำชี้แนะจากหน่วยงานกำกับดูแลด้วยเรื่องของโครงสร้างคณะกรรมการนะครับข้อ อี สองจุดหนึ่ง กรรมการอิสระอีกแล้วครับถ้ามีกรรมการอิสระอยู่มาเกินเก้าปีจะมี Penalty ครับ สำหรับการ หักคะแนนในส่วนนี้หักดิบนะครับถ้ามีกรรมการอิสระหนึ่งท่าน ตามคำจำกัดความของบริษัทเนี่ยนะครับอยู่มาเกินเก้าปี ลบสองคะแนนครับ สำหรับบริษัทที่มีกรรมการอิสระ อยู่มาเกินเก้าปีตั้งแต่สองท่านขึ้นไป ลบสามคะแนนครับ ข้อ อี สองจุดสอง นะครับบริษัทไม่ได้เปิดเผยหรือระบุว่ากรรมการท่านใดเป็นกรรมการอิสระ นั้นข้อ อี สองจุดสอง ณ ปัจจุบันไม่มีกรณีนี้แล้วนะเราดูรายชื่อคณะกรรมการเราก็จะทราบนะครับว่ากรรมการท่านใดเป็นกรรมการอิสระตามคำนิยามของบริษัท ข้อ อี สองจุดสาม จะเป็นการหักคะแนนถ้ากรรมการอิสระ เป็นกรรมการในบริษัทจดทะเบียน เกินห้าแห่งครับ ในข้อ อี สองจุดสาม เป็นคะแนนลบสองคะแนนครับ กรณีนี้จะดูกรรมการอิสระ ตามคำนิยาม ของบริษัทนะครับที่บริษัทได้ระบุไว้ว่าใครเป็นกรรมการอิสระ จะไปดูประวัติของท่าน ดูการดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในบริษัทจดทะเบียน อื่นด้วยนะครับแล้วก็บริษัทจดทะเบียนของของท่านด้วยรวมกันไม่เกินห้าแห่งครับ ข้อ Penalty อี สามจุดหนึ่ง สำหรับกรรมการและผู้บริหารระดับสูงนะครับมีท่านใด ที่เคยเป็น Senior Partner ของบริษัทสอบบัญชีหรือไม่ นะครับถ้าเป็นตัว cooling period คือสองปีครับ อันนี้ก็จะเป็นการดู วันที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการ วันที่มาเป็นผู้บริหารนะครับ ปีที่มาเป็นผู้บริหาร ดูกับตัวประวัตินะฮะว่าเคยเป็น ผู้สอบบัญชีเป็น Senior Partner นะครับของบริษัทสอบบัญชีหรือไม่โดยระยะเวลาทิ้งห่างสองปีครับ ข้อ อี สี่จุดหนึ่ง ดูที่ประธานคณะกรรมการ ถ้าประธานคณะกรรมการเคยเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Cooling Period สาม ปีครับ ครับก็จะต้องทิ้งระยะไว้สามปีเพื่อความเป็นอิสระขององค์ประกอบของคณะกรรมการบริษัท อี สี่จุดสอง จะเป็นกรณีที่บริษัท ให้ Option ให้ Stock Option นะครับ หรือ หุ้นที่เชื่อมโยงกับผลประกอบการบริษัท ข้อนี้รวมถึงโบนัสด้วย จะมีการหักคะแนนถ้ากรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารก็คือบอร์ดทั้งชุดนั่นแหละนะครับถ้าได้รับก็ต้องได้รับเหมือนกันทั้งชุด ถ้ากรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารได้รับ Options Performance Share หรือโบนัสครับ บริบทของ โอ อี ซี ดี เนี่ยมองว่าการปฏิบัติหน้าที่กรรมการนั้นเนี่ยเป็นไปตาม fiduciary duty นะครับบริบทที่ถูกกำหนดไว้ในฐานะที่เป็นกรรมการของบริษัท ค่าตอบแทนกรรมการควรจะสอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นกรรมการ ไม่ควรเชื่อมโยงกับการดูผลประกอบการนะครับ โอ อี ซี ดี ก็เลยมองว่าถ้าเป็นได้ออปชันหรือไปเชื่อมโยงลักษณะอย่างนั้น กรรมการอาจจะเสียความเป็นอิสระในการมอนิเตอร์หรือว่าในการกำกับดูแลฝ่ายบริหารนะครับ key คือเขามองในมิตินั้น ในกรณีนี้ก็อาจจะขัดความรู้สึกเราบ้างนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ของโครงการอาเซียน ข้อ Penalty E สี่จุดหนึ่ง และข้อ Penalty E สี่จุดสอง ครับ มีคะแนนข้อละลบสองคะแนน ขอบคุณครับ